พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านมีสาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยกับพาเขาป่าหาเห็ดที่เก่าแล้วจ้ะนี่ก็มา พี่วันพาลุยที่เก่าเลยจ้ะ
ครับพูน
พูดเพิ่นได้เห็ด
<laughs>
มาค่ะ
ครับผมมานำกันเนาะกับ
เห็ดเนาะ
วรรณภาพาลุยคือจังเก่าดอกพี่น้องวันนี้
จ้ะ
จังไดก็ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องไป
ไป
พี่น้องเอ้ย
เอ้ยพี่น้อง ดอกแรกแหกหวานจ้า เห็ดก่อแดงนะจ๊ะพี่น้อง หวานหวานเด้อ อีกหนึ่งจุ่มเลย หนึ่งจุ่ม จุ่มนี้บ่ใหญ่ปานใดเนาะบาดต้น หนึ่งจุ่ม อยู่ใต้ต้นไม้มีอีกจุ่มนึงอยู่ข้างใน <laughs> ต้นไม้เพิ่นก็สิล้มแน่บ่ล้มแน่เนาะเบาต้น
อืม
เพิ่นเป็นฮ่มพอดีจ้ะ
เป็นหลีเกิดพี่น้อง
ดีเกิดบ่ พี่น้องเห็ดเผิ่งหวานจ้า ดอกบางอย่างเนาะบาดต้นเนาะ
มีจักดอกต่อจากนี้
พูดน้องพูดดอกเนาะ
สองดอกบ่
จ้าสองดอก
ไปเบิ่งกันหน่อยพี่น้อง แกงแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
แซ่บ
เอา
จะเริ่มกินน้ำหวานเลย
เอาไปแกงเบิ่งแตะมื้อวานกันพี่น้องอู้ย
บ่มีขมนะพี่น้องหวานจ่วย
อืม เพิ่นได้น้ำแล้วเนาะ
จ้ะ
พี่น้อง
พี่น้อง คือได้
อุ้ย ขาขาตัวนี้ขาจะได้
อุ้ยพี่น้อง ไม่เชื่อเพื่อนพ่อเอา
โอ้ย นั่น
หลมฟางเอ้าเขี่ยเขี่ยไปไม่ใช่ตาเจ้าของ
นี่ไงห้อยเขาเจ้าเคลียร์บ่ตายจังได
เมื่อแต่เมื่อวานเดี๋ยวได้นี่พี่น้อง
บ่เจ้าว่านบ่ ตายจังไดเคลียร์ลมเพื่อนพี่น้อง
เขี่ยหลมฟาง
อืม เอาเอาดอกเอาดอกเคลียร์ลมก่อน
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
อืม
อืม
น้ำเนาะ ดอกเหมือนกันนะพี่น้อง เพิ่นเคลียร์แล้วใบไม้มันอันนี้เนาะใบไม้มันมาโถมกันพี่น้อง
เคลียร์มาเคลียร์มาถม เคลียร์มาถมเห็ดพี่น้อง
แต่ฉันก็เลยมาเบิ่งมันเป็นฟูๆว่าซั่น อีกหนึ่งจุ่มจ้ะ
ป๊า
หนึ่งบาน
ด
จุ่มบักงาม
อืม
จุ่มสวยๆเลย จุ่มนี่ไปให้ จุ่ม
จุ่มเดียวนี่จุ่มเดียวบ่สาวจันแรม
จ้ะ
เป็นที่ละจุ่มเนาะ
เพิ่นก็เกิดโฮมเดียวกันนะพี่น้องแต่เพิ่นย้ายไปสุแก่
อืม
จุ่ม สวยๆจ้ะ
อ่ะโอ้ สองคนนี้ครับเนี่ย ห่อหมู่แล้วพี่น้องผมอยู่ทางพุ่นอีกสองดอกเด้อ
โอ้ยสาวจะแนมเมื่อย
ปีนดอยขึ้นมาเนาะ
ปีนด้วย เจ้ามีควายคนมาเคลียร์ไว้นี่พี่น้อง
อืม จังว่าคนเขี่ยคือเขี่ยหาแต่ไหนเขาเจ้าเขี่ยแตะวันสาวจันแรม
เออ
คิดว่าเด้เนาะ
จุ่มนึงจ้ะ
แต่จุ่มงามๆเนาะ
เห็ดผึ้งหวานด้วยจ้ะ
อืม ผึ้งหวานแกงหวานสมชื่อเด้อพี่น้องเนาะ
หวานแท้เลยพี่น้อง
อืม
นี่จุ่มจะเห็ดก่อแดงนะจ้า
มื้อนี้เป็นฝืดๆจังไดบ่เนาะสาวจันแรม
จ้ะเฮามาสวย
อืม พี่น้อง หมูสามดอกเนาะสาวจันแรม
ก็จ้ะ
ที่
สาม
หนึ่งหนึ่งสองอู้นอยู่พุ่นอีกดอกหนึ่ง
สอง
เอาเก็บก่อนเดี๋ยวจังไปเอาดอกนั้นไก่หมูเด้อพี่น้อง
ดอกนั่นไก่หัวจ้ะนะ
อืม อืมฟ้าก็มืดอึมครึมอึมครึมจังซี่เนาะ พี่น้อง
<laughs> เอาสุดละยานะ
อืม โอ้ยอย่าเอาเถอะ มื้อนี้บ่ได้เอามาเด้อสาวจันแรม
เอา สุเทียเอาอันเอามาได้พี่น้องเอาออกบ่บ่าวต้นเสื้อกันฝน
เนาะอืม มาต้นเอาออกอืมมันปรุงโพด <laughs> เสียกันฝนสองอัน
มันถูก
เอาออกเบิดทั้งสองพี่น้องเอ้ยไปนี่ นี่บ่
เงี้ยมันดี
อืมโอ้โอ้
โอ้โห
<laughs> อันนี้มุน
อันนี้มุน
<laughs>
อุ้ยสาม
อืม สามเลยพี่น้อง
สามดอกคือไต่ขอนใหม่เกือบเป็นบยุก
อืม ใบไม้เพิ่นหน้าหนาซะละเนาะ อันนี้เอาโหลดซะจ้ะนะมีดอันนี้มีดมีดตัดตีนมันเลย
โอ้ยพี่น้อง พี่สิบดอันนี้
มีดเขี่ยตีนมันเลย ติดกัน เห็นแล้วพี่น้อง ว่าหันว่าเป็นอืดๆเนาะ พอเลยอีกสองนี่สาวจังได้มา
ใส่
อันนั้นไต่กัน
สวงบ่
อืมไต่กัน
เออสวงอีหลี
ไต่กันนี่สอง อืม
อันนี้เนาะ อันนี้ก็อยู่ใต้ขวดใหม่คือเก่าอยู่ หลี่คน
ลมดี ลมบีบีสาวใจแล้ว
นี่เนาะ ปาด จูหมดไง
จุ่มนี่พี่น้อง
คว้าใหญ่ๆค่ะเนาะ
อืม อืมเอากัน อืม เป็นพี่น้อง
ใส่
คุณพี่น้อง มาพอกัน
นี่มากับพี่แอนกับพี่กวนเลยจ้ะ
โอ้ยพี่น้องอยู่หลังถึง
มาน้ำกัน
มานำกันด้วยครับ กับอีกก่อน
มาด้วยกันมาลุยน้ำกันจังเลยนี้
อืม ครับผมอีสานบันเนินเนาะ มานำกันพี่น้อง
อืม อันนี้มีแต่งามๆเนาะเบาตุน
อืม อู้นตาจะเลี้ยงบนดอกนั่น ปุ่นอยู่โน่น มาปุ่น เฮ็ดจังไดล่ะ
นี่เหรอ
เออ กล้องไปบ่ได้ล่ะ
เอาตะกร้ามาคนได้ไปว่าได้ยืนจงงอก
เดี๋ยวจังไปเอาเนาะพี่น้อง สามดอก ไปอีกพี่น้องดอกนึง พวกจูมเนาะแถวนี้ อืม
โอ้ขางามใหม่งาน ไหน ว่าสิเอาพี่ก่อน
มีสองดอกเลยพี่น้อง
พี่สองสตีบ่าวต้น
โอ ดอกบักงามพุ่นพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้อง
นี่
อู้ตาจะได้เปิดให้เพิ่นนั่นหวด เอ้า สามดอกพี่น้อง
สั้นๆเลย
อืม นี่มองน้ำไหลเนาะสาวจังเนี่ย
เด้อตะกายอย่าฝ่ามาเด้อ อืมจุ่มใหญ่อยู่นี่
อืมขาเพิ่น บ่เอาละตาจะได้อืมก็ได้สัมผัสเลยเนาะ
บอกแล้วเนาะ
เพิ่นเพิ่นอันแน่น คนพี่น้องดอกนี้
นี่จุ่มนี่ เอออุ้ยเกือบเกือบสไลเดอร์
จ้ะ จ้ะ จ้ะจะสี่หมื่นเนาะ
เป็นตาอันนี้ไหมเป็นยังก็เอิญมันตะขี้กับตะไคร่น้ำ
อืม นะนะโอ้ย
ต้องดึงมองขาจ้ะพี่น้อง ดินแน่นแฮะ
ยัง
จุ่มไม่ได้ เห็ดเผิงไข่เลยพี่น้องเห็ดเผิงไข่โอ้นี่อีกจุ่มนึงพี่น้องนี่
พึ่งไข่อืม อืมคุณอ๋อตาจะเริ่มเคลียร์จน
นี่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  อุ้ยหวานเลยจ้ะนี่ดอนนี่ดอยไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ จุ่มนึงจ้ะ
มันจุ่มไปแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย
แมงมุม
โอ้ มีสามเนาะอาจจะแนมจุ่ม
ดอกเดียงเลยจ้ะ
เรียงกันใส่ไล่เลยพี่น้อง จุ่มกันอยู่ของลม
โอ้ยกระตาสาวจะแนมเกิดมันขวบ
อืม
ขอไปได้หลายเลยพี่น้องกระตาสิขวบ เนี่ย นี่เพิงแดงแล้วจ้ะ
อืมพี่น้อง
หวานนี่นี่
อืมงามครับ พี่น้อง แกงหวานให้กันเด้อเนาะตาจะแนม
จ้า
นะ
โอ้ยหนอนพี่น้องคือสิหวานค่ะคือล่ะ
อืม แต่นอนเพิ่งยังมัก มีอีกครับ ป๊าดไอ้แดงจริงๆเลยเนาะใช่ไหม
เออ จูนแบบนี้
อืม
เนอะพี่น้อง บ่าวต้นเพิ่นเพิ่งเห็นเพิ่นเห็นนั่นไข่เดียวนะ
โอ้โห
นี่พี่บ่าวต้น ไข่หนึ่ง เห็นนะนี
อืม โอ้
่
เอาเริ่มเก็บเลยตาจะแนม เห็นละโงกพี่น้องเห็นละโงกขาวเนาะ
จ้า งามเนาะ
อืมครับ
ออกใหม่ด้วยจ้า
วัดพี่น้องนี่ <laughs> ตาจะแนมได้ปาดเห็นละโงกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง เห็ดเผิงไข่ด้วยจ้า ไม่เห็ดเผิงฝ่ายนั่นเอง
อืม พึ่งไข่พึ่งไฟพี่น้อง
กินก็เอาเด้ เดี๋ยวคำหนึ่ง
อืม พี่น้องมันอยู่ในพงหญ้า
งามเนาะ
อืมขาเป็นนี่พี่น้อง เดี๋ยวจึงคือพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ ย
แดงจึ้งครึ่งคักหลาย
เดี๋ยวจึงคือตัวปวกเจาะพี่น้องนี่อีกดอกนึง ได้อีกบ่โอ้ได้อยู่ดอก
บานเถอะเว้อ
เฮ้ย
พูนข้างหลัง
อืมดอกนึงเป็นอย่างผู้สาวจะนั้น
เหี่ยวลงกับม่องเลย
ดอกน้อยๆ
นะพี่ พี่ดอกนึงเอาขึ้น
สอง
สอง โอ
โอ้
้
สองดอก
น้ำไหล
สามดอกที่ลุ่มด้วยนะดอกที่สามอืม
นี่ดอกนึงนะคะ
โอ้โห ผลพี่น้อง เดือดออกเหลี่ยมตาสักหน่อยแบบพี่น้องบัดที่นี้
อืม ป้าขานี่คือสียาวเนาะป่าต้น
อืมอืมเงาแต่ใส่ ใจเต็มเลยพี่น้อง งามเนาะมือนี้ อืม
มาถึงนี่โอ้โห
โอ้
ยุงนี่งามงาม
ปลาดอกงามเนาะ อยู่ลงเด้อพี่น้องไปเบิ่งอีกสองดอกมันว่าสายอยู่แล้ว โอ้พี่พี่สายอยู่แล้วนี่เห็น
โอ้ย
เอาไม่แม่น เอาต้นเหยียบบ่
อืม
แม่นบ่บ่ แม่นบ่
บ่แปะบ่แปะโส
แม่นบ่ได้เหยียบโอ้สองคน
อุ้ย เพิ่นก็มาเกิดน้ำใหม่แล้วพี่น้องเนาะ
ว่าเพิ่นก็ลี่คือกัน
โอ้ยเฮ็ดหยัง
บ่ได้ ดึงเอาเลยแต่กันนะ อืม อืม
เกือบเกือบไปแล้ว
ขาใหม่พี่เนาะ เอาต้นก็เลยเหยียบบ่ถือเพิ่น พี่น้องยกลงพี่ ลงไปเรื่อยๆเนาะ
เหยียบทองเพิ่น
เยี่ยมมาก
เห็นหงมาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นคืนพี่น้อง
โอ้โห
โอ้
ดอกงาม
จูมด้วยพี่น้อง จูมเป็นจูมพี่น้อง
เอาเอาจุ่มนี่ได้ปะก่อน หนึ่งจุ่ม
สองจูม
พูนพูน
เฮ้ย
แม่นบ่นะคะเขาจะแม่นบ่แม่นเด้
ไม่ไม่เพิ่น
นี่นี่ใบไม้อุ้ยุขึ้นนี่แม่นโลด
อืมเปิดเปิดขึ้นจักหน่อยละโอ้คุณคุณไทยแลนด์
เฮ้ยอู้
คุณข้างครึ่ง เอา ต้องเลี้ยงคือใส่ไล่พี่น้อง
เอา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 ไม้ค้ำเพิ่น นี่นี่เพิ่นกำลังเป็นขาวเนาะ
อืมเอาไว้เอาไว้
เอาไว้เอาไว้
อืม
นี่ปลูกไว้
พี่น้อง โอ้ย
อืม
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 โอ้ยสองดอก เอาดึงมันได้ก็ได้ใช่ไหมว่ามันสิดึงดอกคุณมา
เอาอยู่บ่ดอกนี่
ได้อยู่แต่ ได้บ่ ได้อยู่นะอืม
มันก็อ่อนอยู่ตัวแมงมันเนี่ย
แมงเลีย
แมงเดียว
<laughs> ครับพี่น้องเบิ่งอีก
อุ้ยดอกนี่บ่ได้ดอก
อืม
บัวมันอันนี้แล้วมันผุ
ผุว่ะ อืมผุพี่น้องเอาเอาดอกนึง
อืม
ได้ดอกนึงพี่น้อง
เนาะ ขาเพิ่นน้อยๆทดรอดตัว
อืม นี่พี่น้องอีกดอกนึง จริงดอกก็พี่น้อง
ออกแล้ว
อืมออกเป็นหมู่เลยเนาะ
วนไหลมาแต่เรื่องข้างบนนี่
เดิน อืม นี่ นี่คือดอกพี่น้อง ปีจีพี่น้อง สองจี
สองจี
อืม
สามจี
เอาสาม
คือน่ารักแท้
สามตะแปะแปะแปะ
สามตะเปาะตะเปะ
แต่เก็บได้พี่น้อง แดงคือ
อาดมางาม
สองอีกสองพี่น้องครับตัวเนาะ อืมบานปาดสี สีเพิ่นงามครับ
คุณเด้อผู้เห็นพี่น้อง
อู้เพิ่นเห็นเพิ่นว่าเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้กินเห็ดเผิงว่าซั่นนะ
อืม
มันบ่เอาไปแล้ว หนึ่งจุ่ม
จุ่มงามงาม
อืมเหลืองดีคัก
อืม
เห็นเอาเห็นเอา
ดอกเป็นงู ก็จะเริ่มดอกหนึ่ง
เขาสิอยู่เลยเขาสิเอาได้บ่
เอาได้บ่ดึงแห้งแท้
โอ้ยพลัง ไหนดอก
เต็มจริงๆเลย
อุ้ยสวง กระดอกนี่คือสิบ่ได้ดอกบัวเลย
เหยียบบ่คนเหยียบบ่
บัวมันฟอฟอเองนะคะ
เป็นอีกสองดอกเด้อพี่น้อง ลงมาแล้วบ่แม่นสองดอกเด้อพี่น้อง พุ่น
เฮงมาเฮงพวก
ไปเรื่อยๆ ไปพี่น้อง นำคนมา มาเบิ่งน้ำกัน นี่อีกหนึ่งดอกนะ เห็นบ่ แดงจริงคือพี่น้องถ้าอยู่ใต้ใบไม้สีเพิ่นแดงแดงเนาะต่อจะได้
แม่น โอ้บ่แล้วเด้
พี่พี่อีดอกนี่ อันนี้เป็น มันอยู่ใต้ใบไม้เด้อพี่น้อง สีเพิ่นก็
บ่แม่นนายพรานได้หญิงพราน <laughs> หาไว้จ้า
สีหมอง อืม อีกสองพี่น้อง
นี่แต่จุ่ม
อืมงามครับ อ่าพี่น้องนี่
สุดยอด
งาม
งามแฮง
อืมพี่น้องคน งามครับเนาะครับพี่น้อง สองอีกสองดอกพี่น้อง ที่ได้ อันนี้ก่อนเด็กภาพพี่น้องเศร้าก่อนเนาะ เต็มตาแล้วพี่น้อง
เต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง
พาดงามครับ อืม มือนี้พี่น้อง โอ้น้องเต็มตาแล้วโอ้ย กะทิ พาพี่พาน้องเศร้าก่อนพี่น้อง มือนี้ก็
สิได้อัน
อืม
ถ้ากินเขาก็น่าจะนะ
ครับพักกินข้าวถาอีพีสองพี่น้อง
จ้ะ เดี๋ยวเอาอีก
กระตาสองเนาะ
เอาอีกแจ็คตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับอีกจากกระตาหนึ่งกะทิ จังสีมานบ่มานกับไปรุ่นน้ำกันตาสองพี่น้องกะ
จ้ะ ผลงาน
ครับ
ตะกร้าแรกเขานะจ๊ะ
เป็นผลงานเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยโดนตาคักๆเนาะ
<laughs>
<laughs> ผลงานมัน
ต้มอีกตะกร้าหนึ่งนะจ๊ะเนาะ
ครับผมงามอีหลีเนาะกะ
จ้ะ
คลิปนี้ของสี จบไปก่อนเนาะ
กินข้าวแล้วก็
กะครับผมต่อไหม
ต่อใหม่อีกจ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า